ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทางช่องนิวพาโชคนะคะวันนี้บรรยากาศสดๆที่บ้านแม่ลัดดานะคะ เข้ามาแล้วขอกำลังใจคนละ1ไลค์1แชร์นะคะมาตามแนวทางของแม่ลัดดานะคะหลังจากที่เข้า79ตรงๆเลยนะคะฝันเห็นปู่พญานาคนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ เมื่อวันที่19ที่ผ่านมาแม่ลัดดาก็ฝันดีนะคะฝันเห็น แนวทางตัวเลข3ตัวเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะมารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ไปเดี๋ยวเราไปฟังแนวทางของแม่ลัดดากันเลยนะคะ
อันค่ะ
ครับ
จะได้รับของ ได้รับปุ๊บ ลูกแอดมินก็มาพอดี
อ๋อเพิ่งส่งของเพิ่งมาส่งเมื่อกี้ใช่ไหมแม่
ใช่มาส่งไม่ถึงครึ่งชั่วโมงลูก ก็ขอบคุณพ่อนะคะ ที่ได้ส่งของมาให้เนาะ
ครับ ครับ
ส่งมาตลอดเลยขอบคุณมากนะคะขอให้พ่อมีความสุข
ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโชคมีชัยมีเงินมีทอง
ผมส่งมาจาก จังหวัดบึงกาฬ
บึงกาฬจ้ะ ขอบคุณพ่อมากๆนะคะ
อืม ครับ
ที่ศรัทธาองค์ปู่และแม่ครูแล้วก็ลูก จ้ะครอบครัวของแม่ครู
ครับ
พ่อช่วยเหลือมาตลอดนะคะไม่ว่าจะเป็นยาคลายเส้นอะไรก็แล้วแต่ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่
อืม
FC ทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่ได้ส่งของมาให้เป็นประจำเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะขอให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านจงมีความสุข มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง อายุวัณโณสุขังพลังมีตังร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ครับสา
สาธ
ธุครับ
ุนะคะ
สา
สาธุเนาะ
ธุ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้ปังอีกนะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับงวดนี้ก็ขอให้ปังเหมือนงวดที่ผ่านมาเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวเราจุดธูปไหว้ปู่ไหว้ย่ากันก่อนเนาะแม่ครู
ลูก จ้า
อ๋ออันนี้แม่ครูจุดไว้ตลอดเลยใช่ไหมครับตะเกียง
จ้า ก็แม่ให้เงิน แม่เฮียงคือน้ำมันตะเกียงไม่ให้ขาด
อ๋อ ครับ
จ้า
ก็คือมีคุณแม่
ก็ ใช่ส่งมาให้ทีละ200ก็ซื้อน้ำมันตะเกียงไว้หมดเลย
อ๋อ
ได้ทีละ3 ขวดมาตุนไว้ลูก
ค่ะ
อ๋อครับครับ
จ้ะ แม่ใจดีมากเมื่อเช้าก็โทรมา
ครับ
ว่าแม่ครูอยากกิน น้ำพริกไหมแม่กำลังทำเดี๋ยวจะส่งมาให้
โอ้ครับ
ขอบคุณแม่เหียงมากๆนะคะแม่ที่อยู่กทมเนาะ
ครับ
จ้ะ ตลอดเลยแม่
ครับ
จ้ะส่งตลอด
ครับ เดี๋ยวอันนี้เอาเก็บก่อนไหมครับแม่ครูอันนี้
จ้ะเก็บก่อนลูก ไว้ตรงนี้แหละก่อนเนาะ
ครับ
ค่ะ
โอ้ก็ของมีของมาเยอะอยู่เนาะแม่ครู
เยอะ
มะขามป้อม
อืมมะขามป้อมถุงเบ้อเริ่มเลยนะครับผม
ถุงใหญ่เลยนะคะ
อืม
นี่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็ขนมโกแก
ขนมโกแก่
ขนมโกแก
มีขนมเยอะเลยเนาะแม่ครู
จ้า อันนี้ก็ครีม
ครับ
บำรุงผิว
อืม ครับ ก็คือยังศรัทธาแล้วก็ยังอันนี้แม่ครูเหมือนเดิมเนาะ
จ้ะ
ขนาดแม่ครูหายไปนี้ก็ยังโทรมาถามว่าแม่ครูหายไปไหน
นั่นแหละ
ค่ะ
ว่าทำไมไม่ออกกล้องอย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครู
ใช่ค่ะลูกโทรมา หลายพ่อพ่อแม่แม่ FC ยังไงก็จะติดตามตลอด
ครับ
จ้ะ
วันนี้น่าจะจุดเทียนได้เพราะว่าลมไม่ค่อยมีเนาะแม่ครู
ไม่ลมเลยลูกจ้ะร้อนแล้ว
ร้อนแล้วเนาะค่ะ
เข้าหน้าร้อนแล้ว
จ้ะ <laughs> ร้อนแล้วทีนี้
<chuckles>
ครับ
ลดโปรโมชันหน้าหนาวแล้ว
หมดโปรแล้ว
ค่ะ
หมดแล้ว
ครับ
โอ้ยหนาวก็หนาวมากเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
ร้อนเลยดีร้อนเราอาบน้ำเนาะ
ครับ
หนาวนี่ไม่ไหวหรอก
ค่ะ <chuckles> แล้วก็คุณยายก็เลาก็สิปวด
<laughs> ครับ
ใช่ลูกเอ
เนาะค่ะเนาะ
อืม้ครับ
ยเมื่อคืน ตี 3เนาะ อาการไม่รู้เป็นยังไงว่าใจจะขาด
อ๋อ
โอ
อืม้
แม่ก็เนาะ ไอ้เหนื่อยตัดฟืนมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ปลุกตลอดแต่ตี 3อาการผิดปกติว่าแม่ใจจะขาดแล้วนะเศรษฐีเอ้ยแม่คู่แกจะเรียกแบบนี้
อืมครับ
ดูศพแม่ด้วยคนเดียวที่นี่ตาเหลือกเลย
โอ้
อืมค่ะ
ครับ
ฝันว่าน้องชายที่ตายแล้วน่ะมาพาไปแล้วก็ตายายพ่อแม่ของแม่น่ะ
ครับ
ค่ะ
ของแม่ครูนี่น่ะ
ครับ
จะมาเอาแม่ไป
อันนี้คุณ
แกบอกว่าพากันมาเอา ทั้งน้องชายที่ตายไปแล้วน่ะมีแต่ผีทั้งนั้นน่ะ
ครับ
อืม
ก็ยอมไปกับเขา
อืมครับ
ว่ายายกับตาน่ะที่เสียไปแล้วน่ะ ว่าอยู่ทำไมโลกอยู่ก็ มันเป็นเวรกรรมของลูกลูกก็เหนื่อยตัวคนเดียวพูดบอกแม่จ้อยๆว่า
อันนี้ใครเป็นคนฝันครับแม่ครู
แม่ป่วยติดเตียงน่ะแม่ชิมนี่น่ะ
อ๋อครับ
คุณยายเนาะค่ะเนาะ
คุณยายป่วยติดเตียงน่ะแม่ของแม่ครูนี่น่ะ
ครับ
ค่ะ
ว่า น้องชายแม่น่ะที่ตายไปน่ะ จะมาเอาแม่ไปจะพาแม่ไปว่าเห็นลูกน่ะลำบากตัวคนเดียวหันซ้ายหันขวาไม่ได้หลับไม่ได้นอนพูดแกพูด
อ๋อ
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างว่าให้หาอะไรให้ผ้าไหมผ้าอะไรให้เราเตรียมไว้ให้ ทุกสิ่งทุกอย่างว่าเตรียมไว้ให้หมดแล้วแม่
อืม ครับ
ก็บอกแกเนาะแกจะได้สบายใจเนาะ
ครับ
แม่จะไปแล้วนะแม่จะเดินทางไปแล้วนะบอกหลายบอกเยอะมาก
อืมครับ ครับ
พูดแม่น้ำตาไหลจนเมื่อคืนนี่ร้องจนสะอึกสะอื้นเนาะ
อืม สงสัยแม่แกคงเหนื่อยเนาะแม่ครู
ใช่นั่นแหละบางทีแกก็เหมือนจะช็อกอย่างนี้น่ะ
อืมค่ะ
เหมือนจะช็อกแล้วไปเลยแบบนี้น่ะกลัวเราไม่รู้ไม่เห็นหัวใจไม่เห็นลมหายใจน่ะอย่างนี้น่ะ
ครับ
พูดเยอะมากเลยเมื่อเช้านี่
ค่ะ
ร้องไห้คนเดียวจน
อืม
น่าสงสารคุณยายเนาะค่ะเนาะ
พูดไปก็เนาะออกทางสื่อเนาะก็แม่เป็นคนตรงเนาะ
ครับ
ค่ะ
จ้ะ
อืมธรรมดาเนาะ
แต่ว่าตอนนี้คุณยายก็ดีขึ้นอยู่ใช่ไหมคะแม่
จ้าดีขึ้น
อืม
อืม
ก็หิวขนมจีนก็ทำให้กิน
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หิวข้าวผัดก็ทำให้กินเลยหิวอะไรก็บอกแม่บอกนะลูกจะทำให้แม่กิน
ครับ
ค่ะ
ว่าอยากกินข้าวผัด
ครับ
ก็ผัดข้าวให้แล้วก็ทำขนมจีนก็ได้ป้อนแล้ว
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ไม่ได้ไปตัดฟืนวันนี้ไม่ได้ไปป่า
ครับ โอ้คือแม่ครูนี่วิ่งตัวคนเดียวเนาะแม่ครูเนาะ
ใช่ค่ะฟืนก็กองพะเนินเทินทึกเนาะเราต้องหาฟืนไว้ลูก
ครับ
ค่ะ
จ้ะเราไม่มีทุนที่จะเติมแก๊สอะไรเราก็ต้องประหยัดเนาะมันหน้าแล้ง
ตอนกลางวันหาฟืนตอนคืนก็ต้องดูคุณแม่
ดูแลแม่จ้ะ
ครับ
วันนี้ไม่ได้ไป
ครับ
เว้นวันหนึ่งลูกมาก็เลยว่าโอ้ไม่ไปหรอก
ครับ
จะผ่าเป็นท่อนๆไว้เพราะว่าเอามา3 รถแล้วนะ
ครับถือว่าพักผ่อนก็ได้ครับแม่ครูเนาะ
มันเยอะ จ้าก็จะได้นั่งผ่า พรุ่งนี้แหละจะไปเอามาอีกมันมีฟืนเขาให้แล้วเนาะ
ค่ะ
อืม
เราอยากได้ก็เอามา
ครับเดี๋ยว
จ้ะ
ให้แม่ครูจุดธูปจุดเทียนบอกปู่ก่อนเนาะ
หันซ้าย จุด จ้าจุดธูปก่อนเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ ก็คือท่าน
แม่ก็เป็นคนตรงๆอย่างนี้แหละลูกเอ้ยพูดอะไรผิดก็อภัยให้แม่ด้วยเนาะ
ครับ ก็คือท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทางช่องนี้ก็ยังรักแล้วก็ศรัทธาแม่ครูเหมือนเดิมเนาะก็เลยส่งเครื่องอะไรมาให้แม่ครูหลายๆอย่างนะครับ
ทั้งยาว่าไอ้ ตัดฟืนมันปวดหลังปวดเอวเนาะ
ครับ
คนเรา
ก็คือช่วยแม่ครูได้ในไอ้นี่หนึ่งเนาะ
ช่วยพอได้ จ้านั่นแหละ
ค่ะ บรรยากาศสดๆเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
จุดทั้งเทียนทั้งน้ำมันตะเกียงแบบนี้แหละจะได้สว่างสวายเนาะ
ครับเหมือนก็จุดให้ปู่อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่ครู
จ้าลูกจะได้สว่างสวายเทียนก็จุดน้ำมันตะเกียงก็จุด สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภริตวานเมตังสเมตาปทันตาวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักขีกามิจรูเปสิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรักเทจะคามิตรุวนาคาเนเคหะวัตุมิเคเตภุมาจยันตุเทวาทละทละวิสเมยขะคันทัพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวมิสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมสวนกาโลอยัมปทันตา วันนี้มีทางช่อง น้องนิวพาโชค ลูกน้องพารวยแม่ดวงพารวย สามช่องที่ติดตามแม่ครูลัดดาหงสมศรีหรือทิติรัตน์หงสมศรีออยหงสมศรี ขอให้องค์ปู่บันดาลโชคลาภเงินทองให้ลูกเน้อปู่ดอกไม้สวรรค์ลูกขอปู่แปดศอก ปู่บุญคุ้มปู่สมเฝ้าทรัพย์ปู่องค์ดำแสนสิรินาคราชปู่ศรีสัตนาคราช ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมาพ่อผมหอมแม่มวยนางนีเอากันไหนที่เกิดกับเกศาโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาพ่อพิษคเนศเอกไหลวัชรธาตุทุกตระกูลเพชรหน้าข้าง เขี้ยวหนุมานก็ดีโชคลาภเพิ่มบารมีให้แก่ลูกหลานคนนี้ ลูกร่างคนนี้ องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนองค์พ่อจตุคามรามเทวังโพธิสัตตมาคุณังอันมีที่สินเฮยสินไปอิสมบาลกไอส โอจิกมารนานาจิกนจินมกลาอิโนมาลายโนกลายสินลลจินมาอิโนกรมาลาเดสินวลจิกมีอิโนกรนาเตเส อาจิมาลจิกมาลาเตสินกาสินมกาอิสมงลานาลาเดสินอิสมกราอิโนกราลาจิ มกเตสินฮริสินมกนานาลจินฮสินมกอิโนกลาจิกอิสมานกจินมาราเตสินกาสินอิสมกนาลจินโอจินมกาอิสนกา ก็จินฮจินกาสินอิสนกนาเดสินกาอิสน นกหาสินมกาเตสินสินอิสมกลาเลเตสินฮเลติกมกาอิโลกราแต่สินมาลายนาสินฮิสินกอินมาลายติโกทางลายจิกราราติสินโกจิกลาฮิสินมกนาเลสินกอิสนมกลาติสินก ว่าจิกนากนากสินกสินกอิสนมกลาสิก จิก
ครับผมก็สวัสดีแม่ครูอีกรอบนึงเนาะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะลูกๆที่มาได้ถ่ายแม่เนาะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ
ให้พ่อพ่อแม่แม่ FC ทางช่องที่ติดตามของลูกเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ครับ
จ้าได้เกาะติดแม่ตลอดเนาะลูกเนาะ
ครับ
จ้า ก็ขอสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่
อืม
FC ทุกท่านนะคะ
ครับ
งวดนี้ก็ขอให้ปังปังขอให้ถูกขอให้ออกอีกเนาะ
ครับ
ให้ปู่แปดศอก ภูมิเจ้าที่แม่พระธรณีเจ้าบ้านเจ้าเรือน เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ปู่พญานาคทุกตระกูลพ่อผมหอม ก็ช่วยลูกหลานเอากันในเนาะ
ครับ
ค่ะ
ให้แม่ครู
ครับ
ออกทางสื่อทางช่องก็ขอให้ เลขก็ขอให้เข้าเนาะลูกเนาะ
ครับ
จ้ะ
ขอให้ถูกสามตัวเหมือนในงวดที่ผ่านๆมาเนาะแม่ครู
ใช่ ให้ได้เรื่อยๆเนาะ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
ครับ
จ้ะ
มีท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นผมแม่ครูใกล้ๆครับ
อะค่ะ
อืมครับ บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นเนาะ นะครับ
จ้าเวลาแม่ครูไปไหนแม่ครูจะเอาผ้าโพกหัวนะคะ
อ๋อครับ
ไปช่วยงานอะไรแถวบ้านก็จะโพกหัวตลอดถ้าอยู่บ้านแม่ครูก็จะปล่อยแบบนี้จ้ะ
ครับผมครับขอบคุณครับแม่ครู
ค่ะ
จ้ะ
มีท่านผู้ชมอยากเห็นเนาะ บางคนก็อาจจะไม่เคยเห็นเนาะแม่ครูเนาะ
ไม่เคยเห็นเขาเห็นแต่เป็นแบบอุญุอาญะน่ะ
ครับ
เห็นแบบบางคนก็ไม่สระเลยแบบนี้นะแต่แม่ครูกรณีแม่ครู
ครับ
อาทิตย์หนึ่งไม่ได้สระนะเหมือนเป็นปีนะ
โอ
ไม่เหมือนกันนะ
้ ครับ
ของแม่ครูยังสาได้อยู่ใช่ไหมคะ
ของแม่ครูอาทิตย์หนึ่งอย่างไม่ได้สระ3 ครั้งนะลูก
อืมค่ะ
ครับ
อาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ได้สระเลยเหมือนเป็นปีอ่ะเหมือนเราไม่ได้รักษาน่ะ
โอ้ครับ
ไม่ได้ทำความสะอาดนะมันอยู่ไม่ได้นะ
ครับแม่ครู
พูดจริง
ครับ
ค่ะ
ๆอันนี้เพิ่งสระเมื่อวาน
ครับ อืมแต่ว่าก็
ที่ไปดูอยู่ขอออกสื่อเนาะ
ครับ
ที่ว่าไประยองอ่ะ
ครับ
เขาไม่ให้ทำการรักษาเนาะ
ไม่ให้ตัดออกอย่างนี้ใช่ไหมครับ
เขาไม่ให้เรา รักษาเขานะเขาไม่ให้เราใกล้อ่ะ
โอ้
แต่ สามีเขาแม่เขาอยากแม่ย่าเขาอยากให้หายเนาะ
ครับ
เขาเป็นเหมือนแม่ครูแต่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะเป็นคนละอย่างกันนะ
ค่ะ
ครับ
แต่เขาไม่ใช่เหมือนแม่ครูเขาก้าวร้าวเขาด่า พูด แบบ เหมือน ยังไงมันเป็นคนละแบบนะลูก
อืมค่ะ
ก็เลยว่าให้พาไปรักษาที่โรงพยาบาล
ครับ
นั่นแหละ คือองค์น้อยอ่ะที่ว่าอยู่กับตัวเขาคนมีองค์อ่ะแต่ประมาณ 20% อะไรแบบนี้น่ะ
ครับ
คือเหมือนจะเป็นทาง ประสาทมากกว่านะก็เลยให้ไปรักษาทางนู้นบ้าด้วยอย่างนี้นะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ช่วยอีกทางหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่าเขาทำตามเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ค่ะ
อืมครับ
จ้ะ ถ้าดูช่องก็ขอให้ไปหาหมอนะคะ
ครับ
ไปรักษาทางหมอด้วย
ครับ
ได้ยามาทานเนาะ อาจดีขึ้นก็ได้
ครับ
จ้ะ
แล้วก็ให้หายไวๆเนาะค่ะเนาะ
จ้ะขอให้หายไวๆเป็นแบบนี้ใครไม่รู้น่ะถ้าเราระงับสติอารมณ์ตัวเองไม่ได้มันไปเลยนะ
อื
บางคนเดินบ้าไปทั่วทีบเลยนะไปให้รถชนก็มีนะลูก
ม โอ
เรา
เป็นผ้มกรณีแบบนี้น่ะ
ครับ ครับ
มันไม่ใช่ง่ายนะถ้าเราทำไม่ถูกอ่ะ
ครับ
เราต้องมีสติด้วยใช่ไหมคะแม่
เราต้องมีสติเราต้องมีสติเราต้องสวดมนต์ภาวนา แล้วก็นี่ที่แม่ทำเองนี่คือใหญ่มากนะนี่ ทำเองเลยคือบอกให้เราทำอย่างนั้นอย่างนั้นเลย
ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ต้นเขาเรียกว่าต้นโมกต้องหาต้นโมก4 ต้นนะ
โอ
นี่ค้รูบนหัวแม่นี่เขาเรียกว่าเอากันนันภาษาเขมรน่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละลูก
ภาษาไทยก็อันแม่ผมหอม
แม่ผมหอม
อืมครับ กับ
อันนั้นเขาว่า4 ปีเขาไม่ได้อาบน้ำไม่ได้สระผมไม่ได้แปรงฟันเลย
คนนั้นใช่ไหมครับ
คนที่แม่ไปเห็นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืมครับ
แม่นอยู่ค่ะหนูเห็นหลายคนอยู่เพิ่นสระผมบ่ได้จังซี้นะค่ะ
เราแม่ว่าอะไรเป็นไม่เหมือนกันเนาะ
แต่ละ
ค่ะ
แม่อาทิตย์
คน
บ่คือกัน
หนึ่งถ้าแม่ไม่ได้สระอยู่ไม่ได้เลยนะลูก
อืมค่ะ
ก็คือเป็นผมหอมเหมือนกันแต่ว่ากรณีต่างกัน
ต่างกันของแม่ต้องสระนะ
ค่ะ
ครับ
สระทุกวันได้ยิ่งดี
ครับ
ผมแม่นะกรณีนะ
ค่ะ
โอ้ไปเห็นของเขา
ครับ
เขาก็ไม่ให้เราดูใกล้เราก็ไม่ค่อยไม่กล้ามองเขาเนาะเขาแบบนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
พวกเขาเนาะเขาไม่ปกตินะขอให้หายไวๆนะคะ
ของแม่ ครับก็
ค่ะ
ส่งกำลังใจไปให้นะ
สาธุ ครับผม
ไปเห็นก็สงสารนะ
ครับ
แต่เขาพูดถึงแต่คนแก่คนแก่ เสียงเขานะเหมือนคนแก่เหมือนผู้ชายเขาดูดบุหรี่วันละ3
อ๋อครับ
ซอง
โอ
อ๋อ้ ค่ะ
กระทิงแดงวันละ3 ขวด
อืมครับ
เขากินได้ไงเนาะ
แสดงว่ามีคนที่เป็นคล้ายๆกับแม่ครูเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ลูกเขาเป็นน่ะแต่ไม่เป็นไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือนกันเนาะ
มันเป็นคนละอย่าง
ครับ
แม่ครูว่าแม่ครูโชคดีแล้วแหละเนาะ
ค่ะ
ครับ
ที่ได้มาขนาดนี้นะที่ได้
ครับ เทปู่ท่าน
ตัวคนเดียวเหนื่อยล้าเท่าไหร่ก็สู้เหมือนกับ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนแต่ไปป่าน่ะตัดฟืนได้มาเป็นรถๆน่ะ
อืม
อืมครับ
แล้วก็มานั่งผ่าเป็นท่อนๆน่ะเหมือน
ค่ะ
ครับ
ทำได้อ่ะ
แล้วก็ต้องมาดูแม่อีกเนาะแม่ครู
ใช่ลูกก็นั่นแหละมาถึงป้อนข้าวแม่ทำกับข้าวป้อนแม่ไม่ได้หยุดเลย
ครับ
อืม
ทำความสะอาดให้แม่
ครับ
ค่ะ
ก็มีแรงนะลูกนั่นแหละ
ครับเหมือนปู่ท่านก็จะช่วยเนาะ
ใช่เหมือนกับโชคดีไปแบบนี้นะลูก
ค่ะ
ครับ อืม
ไม่เหมือนกันนะแม่ว่าคนเราไม่เหมือนกัน
ครับ ของแม่ครูหวีได้ไหมครับผม
หวีไม่ได้ลองเอาหวีเข้าสิพันเลย
อ๋อครับ
อืมค่ะ
ดูว่านี่มาเป็นนี่ขนาดว่าไหลมาแต่ก็มาเป็นนี่นี่ก็นี่มาเป็นตรงนี้นี่เห็นไหมนี่
อ๋อแต่ว่าสระได้ใช่ไหมครับแม่ครู
งอยติดอยู่ดูอะ สระได้สระได้ลูกแต่ก่อนเอามือล้วงไม่ได้เลยนะ
ครับ
ล้วงเข้าไปในนี้ไม่ได้แน่นปึ๊กเลยที่แรกๆ
ค่ะ
ทีนี้แม่ขอว่า ถ้าแน่นแบบนี้น่ะ ลูกล่างจะเอามือเกายังไงได้
ครับ
มันต้องเข้าไปเกาทำความสะอาดนะ
ครับ
นั่นแหละ
อืมครับเนาะก็เป็นความเชื่อเนาะแม่ครูเนาะ
แม่ก็ไม่รู้หรอกลูกเอ้ยคือเขามาเป็นแบบนี้แล้วแต่ก่อนแม่ไม่เคยเชื่ออะไรแม่ดื้อ
ครับ
ค่ะ
จนไม่เหลืออะไรแล้วมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับลูก
ครับ
ไปไหนก็ต้องเอาผ้าโพกหัวไป พันเขาพาเราพันเลยนะแต่ก่อนไม่เคยทำเป็นนะ
ครับ
อืมค่ะ
พันได้สวยด้วยนะ
อืมครับ
พันเป็นไอ้นั่นล็อกของเขามัดแน่น ไปไหนอย่างนี้เวลาไปข้างนอกนะ
ครับ ครับ
ถ้าอยู่บ้านก็จะปล่อยอยู่อย่างนี้แหละ
อืมครับแม่
จ้ะ
ทีนี้มาวันนี้ที่แม่ครูเล่าตอนแรกก่อนที่จะจุดธูปจุดเทียนบอกปู่ย่าเนาะอันนั้นเป็นความฝันของยายใช่ไหมครับของแม่ครูที่ป่วยติดเตียง
จ้ะ จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ว่าแกฝันน่ากลัวเนาะแม่ครูเนาะ
ฝันน่ากลัวว่าเขาจะเอาแม่ไปแล้ว
อืม
อืม
ไม่ใช่ใครหรอกน้องชายแม่ที่ตายไปแล้ว
ค่ะ
อยากให้ไปอยู่ด้วย
อยากให้ไปอยู่ด้วยว่าอยู่ลูกนะมันเหนื่อยไอ้ออยมันเหนื่อยแกว่า
แม่ครูใช่ไหมครับลำบากอ๋อ
ใช่ใช่ลำบากเหนื่อยตัวคนเดียวหันซ้ายหันขวาลูกจะไม่ไหวแล้วพู
อืม
ดจน เป็นครึ่งชั่วโมงน่ะ
ครับ
แล้วหาผ้าไหมที่ของท่านเนาะ
ค่ะ
ครับ
ผ้าเสื้อผ้าก็พับดีๆให้แม่เนอะเตรียมไว้ให้แม่
ครับ
แล้วก็ดูศพแม่ด้วยอย่าให้เข่างอเนอะ ทำแม่ให้สวยนะเป็นห่วงแต่ศพ
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
พูดทุกอย่างแล้วก็แม่ครูก็อยู่ไม่ได้ด้วยน้ำตาไหลมาตั้งแต่ตี 3 ตี
อืม
ครับ
5ลุกผ่าฟืน
อืมครับ
ตี 5ก็ลุกผ่าฟืนแล้วก็ทำได้นิดๆหน่อยๆทำกับข้าวป้อนแม่ก็นี่แหละยาวเลยทีนี้
ค่ะ
แม่ครูยังไม่ได้นอนเลยใช่ไหมครับ
อืม
ตั้งแต่ตี 3 ฟังแม่คุยแล้วก็มานอนไม่หลับไงมันเครียด
อืม
ค่ะเครียด
ไงลูก
ครับ
เนาะ แล้วคุณแม่อายุเท่าไรแล้วคะคุณยาย
อืม
81ย่าง82แล้วตอนนี้
อืมท่านคงจะเหนื่อยเต็มที่แล้วเนาะแม่ครู
อืมค่ะ
ใช่ท่านเห็นแม่ครูเหนื่อยด้วยท่านก็สงสารไง
ครับ
ทีนี้พอสายสายหน่อยป้อนข้าวป้อนน้ำก็ปกติยิ้มใส่เราเหมือนเดิมเราก็มีความสุขนะเห็นแม่
อืม
อ๋อ
ค่ะ
ยิ้มได้อย่างนี้นะ
ท่านก็ดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้ายิ้มคุยแล้วก็ยิ้ม
ครับ ทีนี้ในส่วนความฝันของแม่ครูแม่ครูฝันตั้งแต่วันก่อน ก่อนวันที่แอดมินจะมาแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะฝันวันที่19
โอ้17
คือปล่อย18ใช่ไหม
ครับ
ที่ลูกมาใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
หวยออก17 18ลูกมาเนาะ
ครับ
ค่ะ
19แม่มาฝัน
โอ้ครับ
ว่าไม่รู้เดินไปไหนไปเห็นหิน
ครับ
หินใหญ่มากเลยเขาตั้งไว้มองไปนะเห็นเลขกับหิน
โอ
โอ้ค่ะ
้
ประมาณตีสองกว่านี่แหละแม่ปู่ก็เลยเปิดโทรศัพท์น่ะไฟโทรศัพท์ส่งพลิกตัวให้แม่ไม่เปิดไฟนะ
ครับ
ค่ะ
ประหยัดไฟอย่างนี้นะ พลิกตัวเสร็จก็ปิด ไฟฉายโทรศัพท์ก็นอนอย่างนี้นะ
ครับ
จ้ะก็ดูนาฬิกานะตีสองกว่า
โอ้ฝันประมาณตี 2กว่าเนาะค่ะ
จ้ะ
ฝันว่าไป
ไม่รู้เดินไปไหนไปแต่คนเดียวไม่เคยมีเพื่อนมีฝูงหรอก
ไหน คะแม่ อืม ค่ะ
อ๋อพ่อแต่เขาว่าตัวคนเดียวไปไหนก็คนเดียวเนาะ
ค่ะ
อืมครับ
ทีนี้ก็ไปเห็นหินใหญ่มากเลยตั้งไว้
ครับ
ทำไมได้ไปเห็นแบบนั้นไปเห็นเลข
โอ
ค่ะ
้
192
192
192
เลข1เป็นเลข7ได้นะลูก
ครับ192เห็นเป็นเลขตัวเป็นสีอะไรครับแม่ครูในความฝัน
สีหินธรรมดาสีเหมือนสีแบบนี้แหละเป็นหินน่ะแต่เป็นหินใหญ่นะ
ไม่ได้แดงเป็นสีปกติ
ไม่ได้แดงเป็นธรรมดา
อ๋อครับ ฝันสั้นๆแค่นี้เลยใช่ไหมครับแม่ครู
สั้นๆเห็นเลขก็เลยแม่ปลูกเลยจำได้เลย
อืมครับ
ก็แม่แกปลูกตลอด
ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปพิจารณาเอาเป็น
ไปพิจารณาเอา 6กับ 9ก็กระดก7กับ1ก็กระดกเนาะ
ครับ
เป็น
เป็น7 6
7
7 2อย่างนี้ก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้า
เป็น792อย่างนี้ก็ได้เนาะเพื่อผู้
อืม
792 ก็ได้
ใดมักเนาะค่ะนะแม่
หรือว่าก็เป็น7 6 2อย่างนี้ก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแล้วก็1กับ7มันก็ตัวเดียวกันเหมือนเขาว่าเนาะ
ครับ
มันพลิกได้นะลูก
ครับ
แล้วก็9กับ6ก็ตัวเดียวกัน
ครับ
เนาะ6 7 7 6บ้างก็ได้นะ
ครับ
นั่นแหละ
มันออก79ไปแล้วมันอาจจะมา76ก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
ก็นั่นเลยลูก
อืมครับ
เลขปู่มักจะไปแบบนั้นนะ
ครับให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเองดีกว่าเนาะแม่ครูเนาะ
พิจารณาเอานะคะ
ค่ะ
ครับ
7 7 6ก็ได้
ครับ ก็คือเราพูดเข้าไปในกล้องให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปกลับเอาเองก็ได้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้า ไปกลับเอาเองเพราะว่าเลข7กับเลข1มันตัวเดียวกันเนาะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เลข9กับเลข6เลขปู่มักจะเป็นแบบนั้น
ครับ
จ้ะ
เลขปู่มันจะเป็นแค่2ตัวนี้เนาะแม่ครูเนาะ
ใช่จ้าลูก76 67บ้างก็ได้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC เจ้าค่ะ
ครับ บ้านแม่ครูตอนนี้ร้อนครับไม่หนาวเลยครับ
9229 ร้อนมากจ้ะ
ครับ
มาร้อนแล้วจ้ะ
ครับ
ร้อนไม่เป็นไรหรอกอาบน้ำเอากลางคืนก็เปิดพัดลมเอาเนาะ
ครับ
ค่ะ
ดีกว่าหนาวหนาวทรมานนะ
ครับเพราะว่าบ้านแม่ครูเป็นบ้านไม้เนาะ
จ้า
แล้วสังกะสีมันต่ำเนาะค่ะเนาะ
ก็
นั่นแหละอยากได้ครัวเนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
ไปตัดไม้มาแล้ว
อืมครับ
ไม้ใหญ่ 3-4 ต้นมาแล้ว
ครับ
นั่นแหละจะให้ช่างเขาเลื้อย
แล้ว
ทำ
ค่ะแล้วหินที่ในความฝันมันตั้งอยู่บ่ค่ะแม่ลัดดาหรือว่ามันนอนเป็นก้อนใหญ่
เห็นตั้งอยู่ลูกตั้งใหญ่เลยนะ
อ๋อค่ะ
ตั้งใหญ่เท่ากระด้งอ่ะ
อ๋อครับ ตั้งใหญ่เป็นหิน ใหญ่เท่าตัวแม่ครูหรือว่าใหญ่กว่าครับ
โอ้ใหญ่กว่าลูกเป็นแบนๆน่ะแต่ตั้งได้อ่ะ
อ๋อคล้ายๆครับ
อืมค่ะเป็นลักษณะแบนแต่ว่าตั้งอยู่จั่งซี้เนาะค่ะเนาะ
อัศจรรย์มาก ตั้งอยู่ตั้งอยู่
ครับ
มองไปยังไงไปเห็
ครับ
นเลข
เหมือนปู่ท่านดวงตั้งใจดลบันดาลให้แม่ครูเห็นหรือเปล่าเนาะ
ก็นั่นเลยแม่ก็คิดแบบนั้นเลยลูก
ครับ แต่ว่าไม่ต้องตีให้ยากเลยเนาะแม่ครู
ไม่ต้องตีมให้ยาก ถ้าก่อนนอนแม่ภาวนานะแม่จะฝัน
192
แม่สังเกตเลยถ้าวันไหนไม่ได้ภาวนาอะไรแบบนี้นะไม่ได้อธิษฐานไม่ได้ตั้งนะโมสามจบอะไรแบบนี้ไม่ฝันนะ
อ๋อ ครับ
เผื่อใครชอบ
ก็คือถึงจะฝันแค่ ถึงจะได้นอนแค่แวบเดียวแต่ถ้าภาวนาก็ฝันใช่ไหมครับแม่ครู
ฝันลูกฝัน
อืม
เหมือนปู่มาให้อีกแล้วเนาะค่ะเนาะมาแต่ว่าบ่ได้ตียากนะคะคืองวดเมื่อกี้นี่เราก็ได้ตีอยู่เนาะ
อืม ครับ
แต่ว่าเราก็ตีถูกอยู่นะคะอืม
ตีถึก 79มาตรงๆเลย
แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกเป็นโตเนาะค่ะ
มาบอกเป็นตัวแต่เลข7กับเลข1น่ะเนาะเลข6กับเลข9นี่จะกระดุกนะคะ
ค่ะ
ครับ
ให้ทำ
76บ้างก็ได้เนอะพ่อแม่แม่ FC เขียนไปมันก็หลายเนาะ
ค่ะ
ครับ
ยังโค้งสุดท้ายอีก
ครับ ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาเนาะแม่ครูเนาะ
จ้า
ค่ะ
เผื่อไปเห็น
ลงหลายก็ว่าหลายอีกเนาะแม่ครู่ก็อยากให้ได้ตัวเดียวคู่เดียวนั่นแหละแต่ก็ไม่รู้เนาะ
รถ บางที
ก็ฝันยังไงก็บอกคือแม่ครูก็ไม่เก่งกับการ คือฝันก็เล่าตามที่แม่ครูฝันเนาะลูกเนาะก็
ครับบางทีมันก็
ใช่
ต้องขึ้นกันไว้อย่างนี้เนาะ
นั่นแหละลูกจ้ะ
นะครับ
แต่ว่าเดี๋ยวสิขีดเส้นใต้ตัวที่แม่ครูเห็นในความฝันเนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ที่เป็น192นะคะที่เห็นในความฝัน
192
ครับเพราะว่าบางทีปู่ท่านก็อาจจะไม่สามารถบอกเราตรงได้
ใช่
บางทีก็ต้องขึ้นลงกันไว้กับหัวกับหางงี้เนาะแม่ครูเนาะ
จ้ะ
แต่ว่ามันก็จะมีอยู่งวดที่ปู่ท่านมาบอกตรงๆโดยที่ว่าไม่ต้องกลับไม่ต้องปิ้นเนาะแม่ครูเนาะ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องปิ้น
แต่ว่า 995น่ะเพิ่นมา
ครับ
โอ้
บอก3ตัวแต่ว่าเราได้
กลับ
กลับ6ไว้นำ
665ก็มาเลยตรงๆเลย
ค่ะก็ได้ตรงเนาะค่ะ
ล่างก็9 5 5 9 59เนาะงวดนั้น
ครับครับตรงๆทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะ
ค่ะ 59
นั่นแหละให้ได้แบบนั้นเถอะปู่เอ้ยช่วย
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
ลูกช่วยหลานเถอะ
แม่ครูตัวจริงเนาะ
จ้าตัวจริงตัวยง
ค่ะ
ครับ
ซึ้งนะลูกเนาะ
ครับ ไปท้ายคลิปนะครับ
ซึ้งดีใจ
ค่ะเดี๋ยวแล้วเราจะจุดเลขธูปกันไหมคะแม่งวดนี้
จุดไหม
จุดดีไหมพี่นิว
คอยจุด
ค่อยใกล้ๆมือเนาะค่ะเนาะ
วันพระใกล้ใกล้วันที่อะไรคือวันพระเมีย
ค่ะ
เอาวันพระ
วันพระ
ค่ะ
ไหมลูก
วันพระวันที่28หรือเปล่า
ก็มาจุด28ไหมหรือยังไงจะได้ซื้อของเซ่นไหว้ผลไม้
ครับ ครับ
อีก
วันที่28กันแล้วเนาะแม่ครูเนาะ
จ้าแต่แม่ก็เซ่นไหว้ไปแล้วรอบหนึ่งนะ
โอ
เซ่นไหว้เงียบๆผลไม้
้ ครับ
3-4 อย่างแม่ก็ทำไปแล้ว
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวก่อนขอฝากเจ๊เหมยหลิงเนาะ
ครับ
ที่ส่งขนมเปี๊ยะมาเนาะ
อืม
ค่ะ
ก็ได้ไหว้ให้เจ๊เหมยหลิงแล้วนะคะ
ครับ
จ้า ที่บนบานไว้ให้ขายที่ได้3 ล้านกว่าเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
ก็ ขอปู่ให้แล้วนะคะเจ๊เหมยหลิงฝากบอกเจ๊เหมยหลิงด้วยว่าแม่ครูได้จัดการให้แล้วทางนี้
ครับ
ค่ะ
ขอปู่ไหว้ขนมเปี๊ยะให้ปู่แล้วแล้วก็ได้ขอปู่ให้แล้วนะคะขอ
ครับ
ค่ะ
ให้เจ๊เหมยหลิงขายได้เร็วๆนะจ๊ะ
ครับผม
ค่ะสาธุเนาะ
จ้า
สาธุครับผม
ค่ะเนาะ
จ้า
ครับ
เอาเป็นว่าประมาณวันที่28หรือบ่ก็ใกล้ๆมื้อออกเนาะค่ะ
ครับ
จ้า
คันคุณแม่บ่ฝันเพิ่มเติมเราก็จุดธูปอีกก็ได้เนาะเทื่อมาเลขธูป
อืม ครับ
นะคะ
ไม่แน่ถ้ามาจุวันพระปู่ท่านอาจจะให้ก็ได้เนาะแม่ครู
ค่ะ
จ้านั่นแหละลูก
อืมเนาะ
วันพระเลยดีแม่ว่า
ครับ
ให้ท่าน
ลองดูก็ได้เนาะ
ค่ะ
ไม่แน่อาจงวดนี้รอบนี้อาจจะขึ้นไปจุดข้างล่างหรือไม่ก็จุดข้างบนยังไม่แน่เนาะแม่ครู
วันพระ จ้าลูกแล้วแต่วันไหนวันที่28ค่อยคุยกันใหม่อีกก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับแม่ครู
แต่มาวันที่28แหละถ้าว่าวันพระ28
ค่ะ
ครับ
29ตรุษจีนเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะไม่ได้ดูปฏิทิน
น่าจะใช่เหมือนกันค่ะแม่
ครับ
น่าจะ29หรือเปล่า แอดมินก็บ่ค่อยได้เบิ่งปฏิทินคือกัน
อืมครับผมไปท้ายคลิป
แม่ก็ไม่ค่อยได้ดูไว้มันก็ปลิวปฏิทินน่ะมันลมมันปลิวแต่เดี๋ยวนี้ไม่ลมแล้วที่จะเอามาแปะไว้ตรงนี้เลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ
ให้ท่านผู้ชมนี่กดรอกดติดตามแล้วก็ฝากตามโค้งสุดท้ายนำเนาะค่ะเนาะใกล้ๆมื้อออก
จ้า 28
นะคะ
ครับยังไงเดี๋ยวเราก็ ใช่ใช่ค่ะอ๋อแสดงว่า28นะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ้า28ได้จุดธูปได้ไหว้ผลไม้นิดๆหน่อยๆก็ไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าก็ไม่ค่อยมีคนถูกเนาะ
ครับ
ค่ะ
แม่ครูก็ได้นิดๆหน่อยๆจ้า
ก็ตามกำลังศรัทธาเนาะแม่ครู
ค่ะ
ได้พอปลาทูป้อนข้าวแม่เนาะ
เนาะ ครับ
ค่ะ
จ้าไม่มีทุนทรัพย์ซื้อเยอะ
ครับ ไปท้ายคลิปวันนี้ก็ขอขอบคุณแม่ครูมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้าสวัสดี
ครับ
ขอบคุณค่ะ
จ้าลูก
เดี๋ยวไปดูใน YouTube เอาก็ได้แม่
ค่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้เลยนะคะตัวที่คุณแม่ฝันเห็นเป็น192นะคะหรือว่าท่านผู้ชมอาจจะชอบเป็น162หรือว่า1เป็น792ก็ได้นะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ
เนาะ จะไปซื้อดีน้ำตาลมาจ้ะ ไปล้าง
ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆท่านนะคะแอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ใส่